นี่คือการปล้น
ลุงอรุณ
เออ
เฮ้ยพวกมึงเป็นใครกันเนี่ย
กูเป็นโจร
จอดเลย
เป็นโจร มึงเป็นโจรเหรอชื่ออะไร
เป็นโจรอย่างนี้
กูโจรจามจุลี
จำจุลีแก มึงเปลี่ยนแก
มึงเปลี่ยนเลยมึงยังเปลี่ยนเลย
กูน้องจำจุลี
เขาคือ
สีอำไพ
จามจุลี
เออ
ศรีอำไพ
ใช่
กูคือ
ไม่
ไม่อยากรู้จัก ไม่อยากรู้จักชื่อมึงไม่อยากคุยด้วย
ไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้
ไม่อยากรู้เหรอ
เฮ้ยมาปล้น
ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้
ไม่ต้องการชื่อ
จะเอาตังค์
อะไรนะ
เอาตังค์
มาปล้น
ปล้น
จะเอาตังค์
เอาตังค์
เอ้ยพี่พูดง่ายไหมเปล่าพี่จะมาเอาตังค์ผมเนี่ยผมไม่มีตังค์หรอกผมมีแต่เงิน
ระวังตัวด้วย
ทำไมอ่ะ
เล่ห์เหลี่ยมมันเหลือลายนะ <laughs> เราจะเอาเงิน มันไม่มีมันจะเอาอะไรนะเราจะเอาอะไร
จะเอาตังค์
เราจะเอาตังค์
มองไปนี่โม่เขา
เออ
มันมีเงิน
มันมีเงิน
เราเคยใช้เงินที่ไหน
ไม่เคยไม่มี
เออที่ไปใช้แต่ตังค์
ว้า
เฮ้ย มึงนึกว่ากูโง่นะไง
ตกลงพี่จะเอาเงินหรือจะเอาตังค์
กูจะเอาตังค์
เฮ้ยผมมีแต่เงินพี่
นั่นไงนั่นไง มึงเอาตังค์มาเงินมึงใช้ไม่เป็น
ไม่เอา
ผมไม่มีอ่ะผมไม่มีเศษเงินเศษตังค์เลยผมมีแต่แบงค์พันนะได้ไหมอ่ะ
นั่นไงเอาอีกแล้วเอา
แบงค์พันอีกแล้ว
แม่งแบงค์พันอีกแล้ว
มาให้งงเนี่ย
เออ
แบงค์พันเคยใช้เปล่า
ไม่เคย
ไม่มี
เออมึงเคยใช้อะไรอ่ะ
เหรียญ
เจอเขาใช้เหรียญกันมึงอยู่ยุคไหนเนี่ย ฮะกูจะใช้เหรียญมึงมีแบงค์พันของบ้าอะไร
ไม่เอา
แสดงว่ามึงกลัวกิติศัพท์กูนักทีวา นะมึงกลัวกิติศัพท์กูอะไร
มึงโจรที่ไหนเนี่ย
กูโจรบางบ่อ
ฮะ
กูโจรบางบ่อ
โจรบางบ่อ
กูเนี่ยเป็นโจรที่หายากที่สุดมึงรู้เปล่า
ทำไมอ่ะ
บางบ่อก็มีบางบ่อก็ไม่มี
พงท่าน
เอางั้นนะ
ระวังตัวนะ
ขุนโจรใช่ไหม
บางบ่อก็มีบางบ่อก็ไม่มี
ไอ้โจรบางบ่อ
อีพวกโจรถอย
เออ
มึงกล้าดีมากมาดักปล้นฆ่าลูกสุริยา
เหรอ
ทำไม
มึงต้องการอะไรวะ
กูต้องการเงินทองถ้าเกิดต้องมีเงินทองกูจะเอาผู้หญิงมึงไปกับเมียกู
กูไม่สามารถให้มึงได้ทั้งสองอย่าง
เฮ้ย มึงพูดจริงเปล่าถ้ามึงพูดจริงเอาไปเลยกูไม่เอาเฮ้ย
ทำไม เฮ้ย
อย่าให้ของง่ายจัง
ไอ้รูปร่างนี้เอาไปทำอะไรล่ะ
แมวเว้ย
แม่งโยนของอย่างนี้ใส่กูจริงวะกูกลัวนะ
มึงฟังให้ดีนะ ถ้ามึงอยากได้จริงๆแล้วก็เอาหัวมึงสองคนมาได้สิวะ
เฮ้ยปากดีเหรอไม่
เฮ้ยพี่เอาไง
ระวังตัวนะพวก
นั่นไอ้นี่เดี๋ยวพี่จะไปลบสู้กับมัน
ดูด้วย ลูกทิพย์
เออ
เดี๋ยวพอมันเผลอปุ๊บเดี๋ยวพี่ยักหน้าให้สัญญาณเองและเองก็ฉุดผู้หญิงไปเลย
บอกสิ
ยักหน้านะแล้วไปเลยนะ
ลงรุ่นฝากดูด้วย
องค์หญิงระวังตัวพะยะ
มา
คุณพี่ระวังตัวนะเบค่ะ
ค่ะ เอาเฮ้
เฮ้ย
พี่เต๋าใส่รองเท้าใหม่แน่เลย
เอาแล้ว
ไอ้จิ๊บหาย กูยักคอจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย
บ่อยยังอ่ะ
มึงไม่ชุดไม่ดีอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
เอาไปเลย
ไม่รู้มัน
ไป
ถ้าชั่วเล่นอะไรวะ
ระวังตัวนะพี่ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยลูกทิพย์ลูกทิพย์ ช่วยลูกทิพย์ก่อนลูกทิพย์ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ลูกทิพย์
เอาเลยครับ
ไอ้ไปช่วยลูกทิพย์ก่อนลูกทิพย์หนีไปก่อน
ไปอยู่เฉยๆด้วยมันฟันมันตายแล้ว
ลูกทิพย์ ลูกทิพย์
เจดลิเกอยู่ข้างบนเจด เล่นเกข้างบน ไม่มึงจะเล่นละครแก้บนไง เล่นกับพื้นอ่ะ
เล่นไม่ห่วงค่าตัวเลย ไม่มึงก็รู้ว่างานช่วยจะจริงจังอะไรกันนักหนาเนี่ย แต่แล้วแม่กูตกใจแม่เขานะ ไปชุดซิ
เฮ้ย
ท่านเป็นอะไร
เราไม่หนีเราลูกทิพย์ลูกทิพย์เฮ้ยอย่าทำเลยนะลูกทิพย์
ลูกข้าเลย
ลูกทิพย์ ไป ช่วยตาม ไปก่อน ลูกทิพย์ ช่วยเก้า ลูกตามไป